โอ้โหแรงจังวะ แรงขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ
มึงรู้จักเลือดเด้งปะมึงรู้จักเลือดเด้งปะ อารักนะ
ショーはまだ終わらないよ。
แมงมุม
โอเคโอเคตาหน้าไปด้วยปะ ยาวๆ
วาดคลิปอยู่ไอ้เฮียนี่แม่งก็พูดใส่ mention ไอ้สัสนิ้ว mention ยังไงวะ แมงมุมมันเรียกกูทำไมวะ
เดินออกมาที่มองไม่เห็นนะติดตา
ใคร
นะ
<laughs>
ตั้งแต่ขายเรียนช้าที่หาย
เฮ้ย
เดี๋ยว
ดีก็เฮียแล้วดูส้นตีน
แล้วพายดิ้ง
อย่าอย่ามาดึงคีบอ่ะน้องพี่ไม่ดึง อ้าว อ้าวอุ้ยใส่โล่เลยเว้ย โอ้
เคิร์ฟเดินมาบาดเฉยแล้ว
โอ้ย กลัวอะไรวะ มันกลัวมึงเหรอ
ไม่รู้ กูก็ไม่ไม่ได้โผล่ไปให้เห็นนะแล้วหนึ่งมีกูเลยว่าบิด
มันอันตรายเปล่า
มันมาได้อยู่ล่าง
อุ้ย skill หนึ่งล้านคีปเลยเหรอ แน่นอนจริง
ถ้ามีจังหวะไล่ได้เอาได้นะ เฮ้ยเบลไอ้ที่นี่ป่ะ
ต่อมาแล้ว
มันจะดีนาย
ตีตี <laughs> ประสาทพลังอะดิเอา
วืดอะเต้ยโดนวืดอะ
อ่า รอตีประสาทพลังเมื่อกี้กู
ต่อขวดขวดกู เอาขวดเงินเร็วด่วน จะไปตัด
แบบต้นเกมมันหน่อย
เฮ้ยแกวอร์ดด้วยเป็นไงล่ะ
อ่าเดี๋ยววันนั้นมาละ อาจจะ ตัน
นั่นหรอฟ้า
มันแก้ตันเลยนี่ โอ้โหแรงจังวะ แรงขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ
มึงรู้จักเลือดเด้งปะมึงรู้จักเลือดเด้งปะ
ไม่จากไม่เด้งหรอก
สิบชาร์จเองไม่เยอะหรอกพวกมึงไม่ใช่ดอนแต่กูก็มีสิบได้
เดี๋ยวเอามึงวะ
ได้ลาคลิปก่อนขอของ
ไม่ต้องออกของเลยแต่ก็ต้องรักให้รักคิดแทนเหลือแค่ออกของ
ตังเยอะ
มันเรื่องคลิปตรงนี้เลยยัง
ขอประมวลผลก่อน
ดึงแล้ว
เกมอะไรมึง
มานาวไม่มีหรอก
ขอที่หนึ่ง ขอที่หนึ่งไม่ใช่ให้มึงยิงกูไอ้สัส แต่เคิร์ดอยู่ใต้บ้างเลือกกูไม่พร้อม
นะตอบมัน
ได้เหรอ
มากูไม่เห็นนะรอ
อ่ะ
ตามมีใครวะอ๋อยังไง
ได้ทำไมไม่กัดอ่ะ อุ้ย อยู่หนึ่งเฉย
โลโลเพื่อนตาหน้าเอาไอ้เต่าไปด้วยวะล่ะได้เล่นง่ายให้มันกลางอ่ะเดี๋ยวผมเดินแก๊ง
อ่ะชิมปีอะไรอ่ะ
อัพสามอ่ะ ไม่ได้อัพสองนะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้รั่วแล้ว
อ่ะ อืม ทำไมยืนนิ่งอ่ะ
ซื้อของ
แม่กูจะรัดยังไง
เนี่ยมันวอล์กมาด้วยใครจะไปเห็นนะ
น่าโดนไล่อะเฮ้ยเต้ยเต้ยเต้ยเอาปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
โอ้โห Come on man เต้ยเข้าไป คงไม่ทาง
เป็นแม็กเคิร์ดวะ
เหนื่อยไหม
โอ้สี่ตัวได้
อืม ของของมันไม่มา เดี๋ยวรอหกก่อน
Illusion.
ก็ว่าเห็นกูทำไมถึงกล้าเดินเข้ามาวะไม่ใช่หน้าออก มันวอเข้าหลังเก่า แบน
ตรงนี้แก้แล้ว
เดี๋ยววินวอล์กปะเนี่ยรอดึงกูอยู่ปะเนี่ยอยู่หลังคีบแล้วกูอะ
เอาได้เหรอต่อ
มะนาวไม่พอ
กลับไปก่อนนะได้ แปลรุนแปลรุนล่างเดี๋ยวกูไปบน
แย่มีคนแบบว่าเพิ่มเพื่อนกูมาก็เล่นด้วยเต่าแม่งฝั่งมันปะ
ก็มึงเล่นมึงเล่นเก่งไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันจะมาดูเหรอ
ไม่รู้ ล่างหายหมดอ่ะน่าอยู่บนอ่ะเดี๋ยวไปช้อนซ้อนบน
กูอีกแล้วเหรอ
หวัดไม่มา หายมันแบบแบบ
แน่แน่ไอ้เหี้ยบูท
มาอยู่กลางต่อ
ตาย
แบกเดินแรงๆเอาอยู่กลางไอ้สัส
ตันนั่นน่ะ ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว ดาเมจ มีไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอานี่ไปตีนี่ก่อนเอาอะไรใส่นี่ก่อน
กูเป็นอะไรเนี่ย
ลองดูดิ
อุ้ย
ไปบนหมด
เดี๋ยวเอา เฮ้ย
โอ้ my god บนเยอะมากเลย
โอ้ไม่น่ารอดอ่ะให้ทีนึง
บนเยอะมาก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 
โอ้เมา
เอาไหมเอาไหม
อุ้ย เรียบร้อยได้คิว
ไปได้บล็อก
บอดี้บล็อกว่ะบอดี้บล็อกว่ะ
กูก็ผิด
ทำไมตัวมันแข็งจังเลยวะ เอา พร้อมตายเดโว
รัวเลย
นี่ไงตามไปหนึ่ง
กำลังไป
ฟังผมไม่ลง
เอาไหม บายหน่อย
เอาได้แต่กูทะลุเข้าบ้านมา
ตามได้ตามได้โอ๊ยเดินไปไม่ได้ข้างหลังมา
โอ้โหยังวิ่งไม่ถึงเลย
สวยนั่นแหละ
กัดกู
ขอลุ้น
โอ้ย
เพื่อกูจะตาย
เปล่ามานานหมดแล้ว
แม่งยังไม่กัดใคร
มีรูนมีรูน
เอาเก็บ
เฮ้ยมันบอกว่าเพื่อนรักหน้าไอ้เหี้ยมันใช่ปะ มันจะมาเข้ามาดูเว้ย เพื่อนมึงปะเนี่ย
ไป
เชื่ออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้มันรับมันแอดมา
พลังหน้าคนดังหรือเปล่า
ว่าแม่ง
ตัดเลย
สกิลคีอย่างเดียวเลยเวน
มันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วกูตีแรงมากอะกูไม่รับสองเลย
มันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
แรง ไม่เนี่ยนะแรงมากของอัพที่หลังเว้ยมันไม่ใช่สิ่งอัพก่อนอะเอานะ
เดินมาได้ปะ
เอานะ
มันซัดอันตีผมไปละ
แรงอ่ะพี่ยิงแรงอ่ะน้องแฮตทริกเฉยเลย ไปละฟาร์มต่อ
เนี่ย
อาชาแล้วเว้ย เออนอนพักผ่อน หืม วะ
ไม่เห็นมันเชี่ยวบาดหมด
กอง ไหวป้าหลังนะ
อีตามไม่ทัน
髪を見よう。
เฮ้ยเฮียตึก โอ้
กูว่าจะวาร์ปล่าง
โอ้โห
โดนดึงประมาทเลย
ไอสัตว์บ่อหน้าบ้านเหรอ
เอาวาร์ปมาเนี่ยว่ะ
มึงอยู่ตีขีดไหมเฮ้ยลองมาดึง
ไอ้
กด cancel วาร์ปไม่ทัน
ดึงไก่มาก
เล่นอย่างเล่นเองไม่รู้หรอกมันดึงไก่
ก็รู้ว่าไก่อ่ะ มันแปลกเกินไปเลย
ว่าสองอันเลยกู
ไปกลางโดนวะ ไม่ช่วยละ
เข้าลงเอา ตายไป
ไม่ถึงนะ
ไม่เห็นว่ะ
อืม
ถ้าสองไม่ทัน รุนรุน
เฮ้ย เฮ้ย มันสั่นเลยสัส
เอาปะตันให้
โดนดึงเข้าไปละ อืมทันทันโอ้ไม่มีวอร์ด
ไม่
โอ้ย
โทษทีไม่ได้ซื้อดาร์
กู กูวิ่งติดคลิปเมื่อกี้ไอ้กูวิ่งวนคลิปอยู่ตั้งนานเมื่อกี้
ไปซื้อดาร์แป๊บนึง
หมดยังหมดยังไม่
แต่เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าโคตร
ถ้าวิ่งวนคลิปตั้งนานแบบนี้
อุ้ยดีนะไอ้สัตว์ อะไรอะไรมึงดึงไปแล้วมึงดึงไปแล้ว อย่าไอ้สัตว์ มาดิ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 ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันเห็นมึงอ้าวยังแม่งสไลด์เลย จบเลย
ตายเลยละ
สไลด์เลยเฉย
อ๋อเพราะไฟฟ้ามันเล่นไงวะ
ก็ ไม่ต้องถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไม่ต้องท่าสามไงก็ท่าหนึ่งเอาท่าหนึ่งก็ติดติดท่าสามประมาณวิหนึ่งมั้ย วิหนึ่ง ท่าสองก็วิหนึ่งอันติก็วิหนึ่งคือทุก skill มึงอะติดท่าสามหมดอะ แล้วก็ปลดล็อกไม่มีแอนิเมชันละ มึงใส่
อันติมีป่ะ
ฮะอันติก็มี
อันติ
มีมีหมดทุกทุก skill มีหมด ปลดล็อก
มีแอนิเมชันหรือว่าไม่มี
ไม่มีไม่มีแอนิเมชันปลดล็อกแอนิเมชันอะมันเอาออกไปเลยอะ
เออ มึงบอกว่ามีกูก็เลยถามซ้ำไงว่ามีหรือไม่มี
เฮ้ยอย่าสงสัยดิวะ
มันมาหากู เข้าปะทะตรงนี้
ไปบ้าเตยกูจอกก่อนละ
ไม่ไม่เออ
เนี่ยมึงลอง skill creep ดูก่อนก็ได้นะเอาเฮียกดเทสอีกสัตว์ไป กดแล้วกดแล้วก็ไป เฮ้ยเต่า อะไรแบบนั้นแหละเพื่อน
ไปข้างหลังไปโดนอะไรกันนะ
โดนเลยโวเลย อยู่นิ่งๆมึงอะ หน้าไปแล้ว
เดี๋ยวนะกูกดให้มึงเดี๋ยวว่าถ้าสามกูก็ได้เดี๋ยว
ใช่ ก็ถึงบอกไง
ได้ได้ห้าวินะได้ห้าวินะไม่ได้วิหนึ่งนะ
ไม่ เออ เออ
อ๋อ
แต่ต้องกดต้องกดล็อกให้เพื่อนนะไม่ใช่กดให้ตัวเองนะมันไม่เหมือน electric นะ
เอาปะตันนะ
ว้า เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเต้ยเต้ยช่วยหน่อย
เบลวิ่งเบลวิ่งก่อนเบล
ไม่ไหวเพื่อนกูต้องสู้แล้ว กูถอยไม่ได้แล้ว ได้ปะวะผมไม่ได้วะเสียดายวาร์ปเลย <laughs> วาร์ปเลยแล้วกัน
นะครับนะ แม่งแรงนะเนี่ยถ้าเล่น damage
แรงดิ ก็ไม่ต้องไม่ต้องมีท่าสามมาเกี่ยวข้องแล้วไง ก็ก็ใส่ก็แรงเลยอะแรงแบบเต็มแม็กอะ
รีเฟรชแล้ว
อันตรายอันตราย
Double damage.
ตรงนี้ไม่หวาดฟ้า ผมเอา
ไม่ต้องเล่นนะสัสอุ้ยโดนสวย
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ทีเดียวพอ ยิงนำเลยเพื่อนเดี๋ยวกูโดนป้อมตีตาย อืมทีเดียว อ้าวดูเลือดก่อน <laughs> โอ้ยิงช้าแล้วเกินกูตัวกูเนี่ย
กูรับเอง รับเอง
แป๊บนึงบาเซิร์กมาแล้วดูเลือด สวยโอ้โห มันแรงหรือแรงหรือมันบางวะ
แตก
<laughs> นั่นเดโวนะ
อ๋ออยู่มันแรง
โอ้ยเหี้ยของงั้นไอ้เหี้ยตายเถอะไอ้สัส
เรื่องมันน้อยเรื่องมันน้อย ดูเวลกูดิ
ออกของ ออกของก็เส้นกินเลยเด็ก
เรื่องมันกีบเราอะ เอาดาฟ้าไป
นะได้กันดิ อันตีแปดเมตรกูจะไม่ต้องแบบเข้าไปใกล้มันมาก รอลุ้นกันมินวอล์กไปดิ ไอ้เหี้ยนี่มีขวด บนบนนี่ เสี่ยงไม่เอาดีกว่า
อะไร
มืด
มันมืดมันมืด
คิวที่หกเลยเหรอวะ ฟาดฟ้าหมด
จะไปพันแปดนี่ต้องมีทีมไหมเพื่อน
กูว่าต้องมี
ต่อไปก็หายสงสัยได้เลย
กูรู้สึกขึ้นพันเจ็ดแล้วเจอแต่โง่ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้
เล่นกันสองคนคนละสอง
เล่นกันสองคนคนละสองคนก็ถึงนะ
เป็นสองคนเหรอ
ถ้ามกดตี้ก็ไปเจอ
ถ้ามันกดตี้
กูว่า
พวกพัน
ก็ไปเจอพวก
มันควร
เก้า
พันเก้า
มี
ตี้ใหญ่
ตี้ใหญ่
ถ้ากดที่สามที่สี่เลยไปเจอตี้ใหญ่ตลอด
ถ้ากดที่สามที่สี่ จะเจอตี้ใหญ่ตลอด
ง่ายๆเพื่อนมึงต้องมีฝีมือเพื่อน
ขยันเล่นเนี่ยก็ถึง
ไอ้เหี้ยกูกูอยู่แรงเนี้ยไม่ไปไหนมานานละจนเวลร้อยแล้วเนี่ย ไม่ไปไหนเลย
อ้าว
ก็นั่นแหละ
แต่ว่ากูโซโล่นะ
ฮะ เดี๋ยวเตา
ก็นั่นแหละที่เรียกว่ายังขาดฝีมืออยู่
เฮ้ย ได้ปะ
เดี๋ยว
อย่าเลยจ้า
เดี๋ยวอย่ามึงอ่ะเพื่อนวิ่งออกไปวิ่งออกไปเบลวิ่งออกไป
อาราน่าจะตายอาราน่าจะตาย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว อย่าเลยจ้า อย่าเลยจ้า เฮ้ยอะไรวะน่ะ
มันพอเล่นแล้วมันเข้าง่ายออกง่ายแบบวิ่งไป skill แล้ววิ่งถอยเลยอ่ะ
อืมแต่แค่นั้นโดนหนึ่งแล้วแปดเมตร
เอาไอ้ที่
แมงมุมแปดเมตรอะน้องน้องรู้จักเปล่า อืมโฉกมันลูกแมงมุมโฉกขยายพันธุ์เออขยายมาเข้าไป อ่า ร้อยฮะ
มาชวนมา